สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Mefong Channel นะฮะกับช่วง เน็ตฟรี The Series นะครับ วันนี้พูดถึงเน็ตฟรี TrueMove กันเลยดีกว่า ผมมีเน็ตฟรีอยู่ สี่ รหัสที่ผมยังไม่ได้ทดสอบนะครับผมแต่ว่ามีน้องๆเนี่ยเข้ามา request ครับ พี่ครับช่วยแจกรหัสเน็ตฟรีใหม่หน่อยของเก่าใช้หมดแล้วนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เอางี้แล้วกัน พี่ยังไม่ได้ทดสอบนะ แต่มีคนในกลุ่มเนี่ยเขาทดสอบไปแล้วนะครับ ว่าสามารถเล่นได้กดได้เรื่อยๆนะครับ ผมกดได้แทบทุกวันเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้รหัสไปก่อน เสร็จแล้วพอพี่ไปลองใช้งานจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะครับผมแต่ว่าเรื่องของการคิดเงินย้อนหลังเนี่ยไม่มีคิดเงินแน่นอนนะครับผมก็ฟรีก็คือฟรีนะครับสี่รหัสนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้นให้น้องๆดูเลยดีกว่านะใครที่อยากจะลองสมัครตามอะไรยังไงคิดเอาเองนะครับผมไม่ได้มาเชิญชวนนะพี่ก็ได้รหัสได้ข้อมูลมาก็เอามาเป็นกรณีศึกษาให้น้องๆดูนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะใครอยากจะดูรหัสไหนก็ลองหยุดเอานะครับผมแต่ละรหัสเนี่ยมันจะมีอินเทอร์เน็ตอยู่หนึ่งกิกะไบต์นะครับวันหนึ่งสามารถสมัครทับซ้อนกันได้นะครับผมก็จะสมัครเป็นสักสามกิกะไบต์ก็พอละมั้งสมัครเน็ตสักสามกิกะไบต์เนี่ยก็เล่นอะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับผมส่วนใหญ่หลายๆคนในกลุ่มเน็ตฟรีเนี่ยนะเขาได้เน็ตฟรีตรงที่ขึ้นให้ตรงนี้ไปเนี่ยเขาสมัครไปสามตัวใช่ไหม เขาก็เอาไปโหลดแอปพลิเคชันสำหรับการเล่นอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับผมก็แล้วแต่โหลดไว้สักสามตัวสี่ตัวอะไรเงี้ยนะพอโหลดเสร็จปั๊บเขาก็ใช้รหัสตรงนั้นนะครับผมเอาไปเล่นกับแอปพลิเคชันเล่นเน็ตฟรีนะฮะก็ทำให้เล่นได้เสถียรมากยิ่งขึ้นใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมอันนี้เขารีวิวมานะก็ยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคยได้ลองใช้แบบเต็มๆสักทีนะครับผมก็ส่วนใหญ่เขาทำแบบนั้นก็เอาข้อมูลมามาแชร์เป็นกรณีศึกษาให้เราลองลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าเอออยากจะใช้อินเทอร์เน็ตแบบไหนนะครับผมก็เป็นแนวทางให้น้องๆเนี่ยได้ตัดสินใจเอานะครับผมไม่ได้มาเชิญชวนเล่นแต่อย่างใดนะครับผมเพราะว่าเน็ตที่เล่นแล้วสบายใจสุดก็คงจะเป็นการสมัครเน็ตกับทางเครือข่ายเองนั่นแหละครับผมส่วนใครที่สบายใจเล่นกับ วี พี เอ็น ก็เล่นไปนะผมก็ไม่ได้ anti นะครับผมผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ประหยัดเงินดีอีกทางนึงเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะครับผมเลือกเอาเองนะฮะโอเคเห็นยังครบยังสี่ตัวยัง เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดน้องๆนะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะหาข้อมูลดีๆมาให้ได้รับชมกันอีกนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมาเร็วเค็มเร็วไปเร็วนะ <laughs> โอเคแล้วก็พี่มีเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีช่องใหม่ช่องหนึ่งนะครับเอ่อชื่อช่องว่าขวัญใจชาวบ้านนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับการเงินนะ ก็ฝากน้องๆนะครับไปติดตามพี่หน่อยนะครับผมหน้าตาของช่องก็จะมีหน้าขี้เหร่ขี้เหร่ของพี่เนี่ยแปะอยู่อยู่แล้วนะฮะโอเคครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ